สวัสดีครับ พบกับผมยันจากช่องยันฟอร์ดอีกเช่นเคยนะครับ หรือช่องทางเพจ Ford โปรโมชั่น by ยันนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวยันพามาดูนะครับ ชุดแต่งหล่อๆสวยๆในรุ่น Everest สี่คูณสี่ นะครับ รุ่นที่คนกำลังหากันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ แต่งด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับใส่เป็นตัว FORD นะครับสีดำนะครับแรงเงาเป็นสีขาวนะฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะฮะแล้วก็มีไฟนะครับมีไฟสามเม็ดนะครับเป็นตะแกรงแบบนี้นะฮะตะแกรงทรงแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับนี่ฮะสวยๆเลย แล้วก็ติดในเรื่องของตัวชุดครอบไฟหน้าครับ Everest นี่ฮะเพิ่มมิติในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับให้มีความคมยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตด้านหน้านะครับรุ่นตัวท็อปนะครับก็จะมีไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับไฟสองดวงแบบนี้นะครับไฟสวยงามส่องสว่างได้ชัดเจนนะครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับชุดไฮไลท์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นชุด Victor นะครับนี่ฮะชุด Victor ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ อันนี้เลยนะฮะนี่ครับทำสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ครับตัดสีด้วยสีดำนะฮะนี่ตัดสีดำคือมิติของตัวนี้นะครับจะมีการยื่นออกมานะครับจากตัวเดิมที่เป็นกันชนเดิมนะครับเนี่ยยื่นออกมาเนี่ยฮะล้นออกมานิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีโลโก้นะฮะเป็นรูปของ Victor ตัวนี้สีเงินนะฮะ นะครับผมแล้วก็เว้นตัวพวกตัวเซ็นเซอร์อะไรต่างๆไว้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ดูมีมิติสวยจริงๆนะครับสำหรับด้านหน้าคันนี้นะครับผม มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นชุด Victor เหมือนกันนะครับนี่ครับอ่าตัวที่เป็นสีนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็อ่าเป็นสีเทานะครับเป็นเส้นนะฮะเส้นยาวตรงนี้เลยนะครับมีโลโก้คำว่า Victor นะฮะอ่าด้านล่างนะครับก็จะเป็นท่อแบบเลขแปดนะครับสีเงินเงาๆแบบนี้ครับสวยเลยนะครับด้านล่างก็จะตัดเป็นสีอ่าสีน้ำตาลนะครับตรงนี้นะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับอ่าที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นชุดครอบนะครับจากกันชนเดิมนะฮะครอบเข้าไปนะฮะตรงนี้ติดก็ดูสวยงามเลยนะครับผมสำหรับรุ่น สี่คูณสี่ Everest คันนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของแต่งอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของชุดครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟท้ายตรงนี้เลยนะครับนี่ดูสวยเลยนะครับผม โลโก้ อ่าไทเทเนียมนะฮะโลโก้ไทเทเนียมสีเงินนะครับมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ตรง สี่คูณสี่ นะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะฮะนี่ครับ สี่คูณสี่ นะครับ Everest นะครับจะเป็นสีเงินนะฮะด้านท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากจะแต่งแบบนี้นะครับสามารถทักยันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ หก สอง สาม แปด ห้า นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
And if I'm better.